โอ้ โอ้ ใส่ดียัง โอ้กอดอย่างนี้เลยโอ้ อย่างนี้นะ
ฮะ
โอ้
นี่โอ้ยทำนี่
พ่อมารอบมึงแล้วบอกเลยอันนี้สุดจริง
ใช่เหรอ
ยิ่งกว่านั้นอีก
ยิ่งกว่ารถไฟเหาะ
ฮะ
รถไฟเหาะ
โอ้ยิ่งกว่าอีก โอ้นี่สุดจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนรับเลย
ฮะ
เดี๋ยวนอนรับ
โอ้ เดี๋ยว
สบาย
กอดนะกอดนะกอดแล้วก็ตะโกนดังๆนะ โอเคไหม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเลย มันเร็วเร็ว
โอ้ย
ออกมา
โอ้ โอ้ my god โอ้ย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 ไอโอ ไอโอ ไอโอไอโอไอโอ ไอ โอ้ย โอ้ย ไอโอ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เป็นยังไง สุดไหม ฮะ เฮ้ย
ไม่ชอบอ่ะ ชอบอ่ะ
โอ้ย
ชอบอ่ะ
โอ้ย
ว่าที่ได้บ่อยชอบเฉยเลย
สุดสุดสุด